สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือก็อยากจะขอแนะนำนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านศิลปะนะครับเชียงรายเมืองแห่งศิลปะนะครับ ก็ผมอาสาพาท่านไปเยี่ยมชม ผลงานด้านศิลปะนะครับของศิลปิน จังหวัดเชียงรายนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็วันนี้จะพาท่านไปที่กลางต้งนะฮะที่บ้าน ชุมชนบ้านสันมะเค็ดนะครับตำบลสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ มีศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ได้ตั้งสตูดิโอนะครับกลางทุ่งนานะครับท่ามกลางธรรมชาติท้องทุ่งนาเขียวขจีนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่สตูดิโอนี่นะครับเป็นสตูดิโอของศิลปินที่ชื่อว่า นายขวัญนะครับ กันทบุตรนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินทางด้านการวาดภาพนะฮะ จุดเด่นของเปิ้ลนะครับ เอกลักษณ์ของเปิ้ลอัตลักษณ์ของเปิ้ลก็ จะเป็นภาพเกี่ยวกับ ท้องทุ่งนาธรรมชาตินะครับ เป็นภาพวิวท้องทุ่งนาภูเขาแม่น้ำลำธาร วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนานะครับ อันนี้คืออัตลักษณ์ของเปิ้ลนะครับฉะนั้นนะครับท่านที่ชื่นชอบผลงานเขียนนะครับ งานศิลปะทางด้านภาพวิวภาพท้องทุ่งนาภาพวิถีชีวิตเจ้าไร่เจ้านา สมัยตะกอนเป็นจะได้นั่นนะครับ ก็เชิญมาเยี่ยมชมผลงานของศิลปินท่านนี้ได้ครับ ของท่านขวัญกันทบุตรนะครับ ที่บ้านสันมะเค็ดนะครับ ตำบลสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับขอลองไปแอวหาเปิ้ลและกลับไปชมผลงานของเปิ้ลดีกว่าครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมขวัญกันทบุตรเนาะครับผม ก็เป็นคน บ้านสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนาะครับ ก็จะพูดถึงงานศิลปะของผมเนาะวันนี้เนาะครับผม คือเนื่องจากว่าผมก็เป็นคนที่เกิดที่นี่เนาะครับ โตที่นี่เนาะแล้วก็เขาเคยซึมซับ วิถี เก่าๆ คือสมัยเป็นละออนเนี่ย พอ อย่างนี้มันงามตาไปหมดนี่เนาะครับ เห็นรอยเกวียนเห็น หมูมากาไก่เห็นควายเห็นวัวเห็น ภูเขาดอยงามเนี่ยครับผม แล้วก็ผมเลยเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะเอามาเขียนสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะนะครับ ก็เขียนเป็นการเล่าเรื่องเนาะครับเป็นการเล่าเรื่องง่ายๆ เพื่อให้ ทุกคนนะครับ เวลาได้เห็นงานเขียนเนี่ยจะได้คิดถึงอดีต จะได้คิดถึงวันเก่าๆที่ว่า มันหมดไปแล้วเนาะถึงวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะครับ ผมก็เลยถ่ายทอดออกมาเนาะถ่ายทอดออกมาตามเป็นวิถีเก่าๆนะครับผมครับผม ก็ต้องขอขอบคุณครับท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็วัฒนธรรมนะครับผมที่วันนี้เปิ่นอุตส่าห์มามอบ ป้ายเนาะเปิดบ้านศิลปินนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความยินดีขนาดครับส่วนศิลป์นี่นะครับ บัดเดี๋ยวนี้ใจจื่อว่าสวนศิลป์บุญน้ำหมากเนี่ยเนาะครับผม ถ้าเกิดว่าไผที่แวะผ่านมาตั้งบ้านสันมะเค็ดนะครับ มันจะเป็นสวนเกษตรนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็จะเปิ่นจะว่า Farm and Art Gallery นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจคือ มาดูวิถีเก่าๆที่ว่า มันหลีกหนีจากความวุ่นวายนะครับคือมาแอวกันหากันได้นะครับ มีงานศิลปะงามๆแล้วก็ มีวิวกลางโต่งมี ข้าวเขียวขจีถ้ามาหน้าแรกครับกับข้าวป้าข้าวสีทองอารามอย่างนี้ครับผมแวะมาแอวหากันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับผมว่าท่านที่ชื่นชอบธรรมชาติท้องทุ่งนาและก็วิถีชีวิตของเจ้าไร่เจ้านาในสมัยอดีตนะครับย้อนหลังไป 60-70 ปีนะฮะก็ท่านก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับศิลปินท่านขวัญ กันทบุตรท่านนี้นะครับจึงได้อนุรักษ์ภาพ วิถีชีวิตของเจ้าไร่เจ้านาท้องทุ่งนาภาคเหนือล้านนาของเราไว้นะครับใน ที่สตูดิโอของเปิ้นนะครับที่กลางทุ่งนาบ้านสันมะเค็ดนะครับตำบลสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับก็นำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ผมนำเสนอเกี่ยวกับ ไปแอวบ้านของศิลปินนะครับไปเยี่ยมสตูดิโอของเปิ้นไปดูการทำงานของเปิ้นไปแล้วก็ไปชมชื่นชมกับผลงานทางด้านศิลปะของเปิ้นนะครับ เชียงราย The City of Art นะครับเชียงรายเมืองแห่งศิลปะนะครับและนั่นนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับก็อยากจะ เชิญท่านไปแอวในเชิงศิลปะนะครับของ เจียงไฮ้เฮานะครับที่บ้านศิลปิน ซึ่งผมจะทยอยนำเสนอ ท่านต่อไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับ ศิลปินบางส่วนนะครับของที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ภาคเหนือตอนบนเฮานี่เจียงไฮ้พะเยาตัวนะครับครับวันนี้ เอาตัวอีกก่อนนะครับเดี๋ยว กิจกรรมหน้าผมจะพาท่านไปเยี่ยม ศิลปินท่านใดช่วยติดตามผมต่อไปนะครับ